นายแพทย์ไพศาลด่านคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าขณะนี้คณะผู้ศึกษาวิจัยวัคซีน ChulaCov สิบเก้า ชนิด mRNA ของศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้ทยอยส่งเอกสารขออนุญาตขึ้นทะเบียนผลิตวัคซีนด้วยโรงงานในประเทศไทยโดยบริษัทไบโอเน็ตเอเชียเพื่อนำไปใช้ทดสอบในคนระยะที่หนึ่งจากเดิมที่ขอขึ้นทะเบียนผลิตในโรงงานที่ต่างประเทศเมื่อเปลี่ยนโรงงานผลิตจึงต้องมาขออนุญาตขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตแห่งใหม่เพิ่มเติมเบื้องต้นมีการส่งเอกสารประกอบเข้ามาเรื่อยๆทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ยังไม่ต้องขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมการพิจารณาจะอยู่ที่ว่าคณะวิจัยจะขึ้นทะเบียนอย่างไรใช้เป็นเข็มหนึ่งเข็มสองหรือเข็มกระตุ้นแต่ตอนนี้ที่มาเริ่มระยะที่หนึ่งต้องเริ่มในคนที่มีสุขภาพดีก่อนส่วนวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตัวอื่นๆนั้นนายแพทย์ไพศาลกล่าวว่าที่เพิ่งมาขึ้นทะเบียนเร็วๆนี้คือวัคซีนโคโวแวกซ์ส่วนวัคซีนตัวอื่นๆที่ขึ้นทะเบียนไปในประเทศไทยก่อนหน้านี้ซึ่งใบอนุญาตจะมีอายุหนึ่งปีนั้นทุกตัวได้มาต่ออายุใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนปัจจุบันยังเป็นการขึ้นทะเบียนใช้ในภาวะฉุกเฉินแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างประชาสัมพันธ์ให้ผู้รับผิดชอบมาดำเนินการยื่นเรื่องปรับการขึ้นทะเบียนวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ชนิดต่างๆเป็นวัคซีนที่ใช้ในสถานการณ์ทั่วไปเหมือนที่อเมริกาได้มีการปรับขึ้นทะเบียนวัคซีนไฟเซอร์เป็นการใช้ในสถานการณ์ปกติเพราะขณะนี้มีข้อมูลที่น่าจะครบแล้ว นฤมล อุดมพรรายงาน